สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มถูกหวย ห้าสิบ ล้าน จูงมือเมียมาขึ้นรางวัล พูดประโยคเดียวคนอิจฉาทั้งประเทศผัวในฝันชัดๆนายหลี่ผู้ชายที่อาศัยอยู่ในยูนนานประเทศจีนใช้เงินแปดหยวนหรือประมาณสี่สิบบาทซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชคแต่กลับมีโชคหล่นราวกับฝันที่ไม่กล้าฝันถูกรางวัลแจ็คพอตมูลค่า สิบจุดศูนย์หนึ่ง ล้านหยวนหรือประมาณห้าสิบล้านบาทเขาแทบไม่เชื่อด้วยซ้ำเพราะเขาไม่ใช่นักเสี่ยงโชคตัวยงเพียงแค่ซื้อลอตเตอรี่เป็นครั้งคราวและซื้อเพียงไม่กี่ใบในแต่ละครั้งเท่านั้นซึ่งชุดตัวเลขที่ถูกรางวัลแจ็คพอตก็คือ ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ หก เขาเพียงสุ่มซื้อมาโดยตั้งใจให้ตัวเลขทั้งหมดต่ำกว่า ยี่สิบ เท่านั้นหลังจากรู้ว่าตนเองกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่นายหลี่เลือกปฏิบัติจากผู้ชายทั่วไปที่มักจะซ่อนเรื่องราวความสุขของเงินรางวัลก้อนใหญ่ไว้ไม่ให้ภรรยารับรู้แต่เขากลับเป็นคนพาภรรยามารับรางวัลพร้อมกันอีกทั้งให้เธอเป็นคนก้าวขึ้นไปบนแท่นรับรางวัลส่วนตัวเองยืนมองอยู่ด้านล่างอย่างมีความสุขพร้อมตะโกนว่ามอบทั้งหมดให้กับภรรยาของผมและสารภาพอีกว่าเงินทั้งหมดในบ้านนี้ภรรยาของผมจัดการตามรายงานพบว่าก่อนที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลแจ็คพอตนายหลี่และภรรยามีบ้านหลังใหญ่สวยงามมีรถยนต์และเงินกู้ยืมของพวกเขาก็เกือบจะชำระจนหมดแล้วด้วยดังนั้นแม้ว่าจำนวนเงินจะมหาศาลตกลงมาจากท้องฟ้าอย่างกระทันหันแต่ทั้งคู่ก็ยังไม่มีแผนพิเศษในการใช้มันแต่อย่างใดจู่ๆก็ถูกรางวัลใหญ่แต่ชีวิตผมไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักเงินทั้งหมดในบ้านบริหารโดยภรรยาของผมผมใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายและมีความสุขมากเราทั้งคู่ยังไม่มีแผนการพิเศษใดๆที่จะใช้เงินโบนัสนี้นายหลีกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ